Morning
อ้าว ฮัลโหล นี่ไงมะนาวต้นที่ภาคภูมิใจเหลือเกิน ดูสิ
ใส่ส้มตำเลยไหมวันนี้
พอถึงเวลาที่มันจะดกดูสิ นี่ถ้าเป็นชาวสวนจริงๆเขาต้องปิดนะ ก็ต้องเด็ดออกบ้างนะ ไม่ปล่อยให้มันขึ้นแบบนี้เนี่ยมันไม่สมบูรณ์มันต้องปล่อยให้อย่างนี้ถึงจะได้ลูกใหญ่ อันนี้พอได้แล้วมั้งเนี่ยออกเหลืองๆแล้ว ลูกใหญ่
เปลือกหนามาก
โอ้น้ำเยอะอยู่นะ เปลือกค่อนข้างหนาเหมือนกันนะ
นี่อย่างนี้เล
ใช่
ย
เจียวกรอบ
โอ้โห
หอมกลิ่นหอม
ข้างหลังนี่มันยังไงคะ
ฮะ
ฮะ ข้างหลังนี่ยังไงกล้วยอะ
สุกแบบเยอะมากอะตอนเนี้ยในสวนเราอะเป็นไง แต่ว่าพี่สำลินเขา request มาแล้วนะ
ว่า
คุณรัชนีทำกล้วยบวชชี
เอาเหรอ แต่ก่อนอื่นกินกล้วยก่อนค่ะกล้วยตาก นุ่ม ไส้ก็นุ่มนุ่มมาก
อร่อยนะกินกับกาแฟนะ ยามเช้า
กล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยครึ่งกิโลกรัม กินไม่นานค่ะ กินสักวันละ 2-3 ลูก 2-3 ลูกอ่ะ ถ้าคนเดียวนะ คุณตาแสวงค่ะพี่กำภูพ่อขยัน ขยันกันงวงกลางวันแสกๆเลย
ไม่ใช่แหวง ไม่ใช่แหวง เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ที่รับมันไปเฮ็ดทางพักยังวะ
ข้างผักอยู่ตรงไหน
พักให้พุ่นนะพักอัน
ที่ปลูกไว้วันนั้นน่ะเหรอ
เออ
มันงามแล้วเหรอ
ผักไซเหรอผักไซเหรอ
ผักใส่ท้ายสวนน่ะเหรอ
พักให้พักให้
อ๋อ
แม่นบ่
ผักไฮขึ้นแล้วบอกพ่อ
ขึ้นแล้ว
โอ
มีจริงเหรอ้พ่อ
ต้นมันเกือบคาศอกแล้ว
แม่นบ่
ใช้ไม้อะไรเนี่ย
ไม่หมูยมมันบกขอทาหรอก
ไม้มันเปราะใช่ไหมพ่อ เอ๊ะมันมีไม้ไอ อ๋อพ่ออยากได้ไม้ พี่กำภูต้องเอาไม้ไผ่เนาะ
เอาไม้ไผ่ไหมล่ะ
นี่เด้ไม้ไผ่
พอไหมอะพ่อ
เอาบ่ใหญ่แล้วเห็นหลักมันเนาะ
ไปเอามาให้สักไอ้นี่ไหมล่ะ
สักมัดนะ
สักมัดไหมล่ะ
ฮะ
เอาสักมัดนะพ่อเนาะ
ไปเอามามัดให้มาสักมัดไหม
จะได้ไม่ต้องมาตอก
อ๋อจะเอามัดมาหยังใหม่หยัง
ไม่ไผ่นะเขาขายเป็นมัดๆนะ
บ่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 
มัดไม่กี่บาท70 50 60
เอาวะล่ะ
บ่บ่
เดี๋ยวขนมาให้
พี่ก็ตัดไม้ไผ่พี่สิ เอาก้อนนี้เหรอ
ก็
อันนี้ไผ่อะไรนะ
ไผ่รวก
ไผ่รวก
เนี่ยตักเอาไว้สำหรับทำอะไรพวกนี้แหละ
กันลมดีมากเลยนะเนี่ย
ดีไหม
โอ้โหลมฝนไม่สาดเลย แต่ว่าตัดไปเหอะมันเยอะอยู่ ใบค่อนข้างจะหนามาก
ต้องดูก่อนว่ามีผึ้งมีเพิ่งอะไรอยู่หรือเปล่า
<laughs> มีรังนกนะน่ะมีรังนก ถ้ามีผึ้งก็ตัวใครตัวมันนะโดดลงน้ำไปเลยนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไหวไหมพ่อเดี๋ยวเข็นให้พ่อ อุ๊ย ไปแล้วตะแหวง เอาไม้ไผ่ไวๆ ตัดไวๆพ่อไปแล้ว
ไปตัดต้นนู้นดีกว่า
<laughs> พ่อก็ถึงบอกให้ไปตัดข้างหลังบ้านไง
หลังบ้านดีกว่า
วัยรุ่นใจร้อนมากค่ะไม่รอใครเลยไม่รอลูกเลย
แมงลักแถวนี้มันงามน่ากินจังเลย ดิ ไหนอ่ะ อ๋อเลยสิ โอ้งามอยู่เด้ล่ะ มีแนวโน้มจะได้ตายอยู่นะเนี่ย
แนวโน้มได้ตายหรือได้กิน
นี่ไง พ่อเป็นไรอ่ะเนี่ย
แล้วว่ามันเป็นอย่างบุ
ว่ายมันสิได้กินบ่พ่อใหญ่แหวง
กินเกิดแล้วเนี่ย
เหรอ
เอาค้อนมาไม่เอาไปฝุ่นนะ
อันนี้เอาวะ
เอา เออนั่นแหละ เอาสิ
ไม้มะยมมันทนไหมพ่อ
มันบ่ทนมันก็หักสิ
มันเป็นง่ามเนี่ย
ตัดก่อนไหมอ่ะ
อย่าไปตัดสีลงเลย
อ๋อพ่อก็จะเอาง่าม พาดใช่ไหมพ่อ
เออ
โอ้เขาคิดมาแล้ว
มันสิตียังไงล่ะพ่อใหญ่แหวง
<laughs> เอาพ่อมาตีให้เขาดูหน่อย
มันสิตีลงสิ
โอ้ยังได้เขาบุบอยู่
เออเขาบุบบุบอยู่ มันเอียงพี่มันเอียง
เอียงสร้างมันเนาะ
เอ้ย
อ๋อ ไม่มาย่อมเจ้านะพ่อใหญ่แหวง
เอ้ยงามที่จะเอาไว้พาดไม้ไปแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ย โอ้ยหักซ้ำ
ทำอะไรไม่ได้เนี่ยต้นมะยมนี่เนาะ ไม้เปราะมาก
เอียงพร้อมตา
ทำบ้าน6 เสา พอ อ้าวไม่ครบแล้ว
เดี๋ยวดูทำไงต่อทีเนี้ย
เสายังไม่ครบ
ดูวิธีการสร้างบ้านของคุณตาแหวง คุณตาแหวงจะสร้างยังไง เล็งแล้วค่ะเล็งไม้ละ
เสาบ่ตรงจักอันเนาะเอาอันนี้แม่ อันนี้ตรงอันนั้นโคน โค้งโพด มันตอกยาก เดี๋ยว เล็งหาเสาตรงๆให้
ได้เลิกยัง คือเร่งอยู่โดนค่ะ <laughs> ทำไมตัดต่ำ ตัดสูงแท้
ใครจะไปตัดต่ำได้อะ จังสิตัว
สวยเนาะ
หนึ่งชิ้น เอา กระลำแค่
พอไหมอ่ะ
ไอ้ต้นผักแค่นี้ไม่มีน้ำหนักอะไรหรอก
ทำไมอ่ะไม่พอเหรอ คานเล็กๆได้นะ
โอ้ย
ถ้ามันดกมากก็ค่อยตัดต้นมันออกบ้าง
โอ้ ยมันจะไปดกอะไร
<laughs> เผื่อมันดกแล้วคานหักทำไงอ่ะ
มันสิไปดกอีหยัง
เท้า
เรียบร้อย นี่ บ่ยากจักหน่อย
ตกวังเห็นไหม
โอ้ย โอ้โหฝนก็เทลงมาจ้าพ่อลูกมันใส่ฝนเด้อบานเด้อ
ฝนตกหาใหญ่ไงแม่ใหญ่
โอ้ ยคือมาขยันใส่ฝนเนาะฮะนี่พ่อใหญ่แหวง
ก็แม่ใหญ่ทองนาคไม่ได้สั่งมาทำเองฝนเลยก็ตกเลย
<laughs> ฝนตกเลยค่ะฝนแล้วลงจริงจังมากนะพ่อตอนเนี้ย มันไม่ใช่แค่เปาะแปะเลยนะแล้วดูให้ไปดูน้ำบ่อพี่เหม่งนะ ดูเม็ดหนามาก เปียกแล้วตาเอ้ย เปียกแล้วเปียกแล้ว เอาให้มันแล้วเลยบ่
บ่แล้ว
เดี๋ยวค่อยมามัดไม่ก็ได้เปียกไปเข้าห้องเข้าห้อง
ได้เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย ขั้น 2-3 อันก็เสร็จแล้ว แต่คุณรัชนีไปอยู่ในร่มปะ
ให้มันแล้วเลยบ่
ให้มันแล้วครับ
โอ้ผู้บ่าวคือมันเถอะเนาะบัดนี้
เออให้มันแล้วให้มันแล้ว
โอ้ยใส่ไม้หลายปะนี่บ่ พาดไปเรื่อยๆนะคะ
ใกล้ไปกลางหมุนเข้าพูดนะ
ก่ายไปก่ายมาให้เขาอยู่
กันนะ เอาใกล้ไปซื้อก็ได้หรอกก็ต้องมา
มัดจักหน่อยเดี๋ยวมันไหลขึ้นรถบ้าน สั่นตัว
<laughs>
ก็ยากจักหน่อยได้เห็ดนั่นนะ
เปียกเลย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับพ่อลูก ฝนตกก็ไม่ยอมหยุดเนาะ
หยุดไม่อยู่แล้วฮะ ทำอะไรต้องสำเร็จตามเป้าหมายใช่ไหม
มีร่มแล้วพ่อ มีร่มอยู่ เทไปเข้าร่มเข้าร่ม เดี๋ยวค่อยผูกให้เสร็จ
นี่นานๆได้ตากฝนที
ทำไมอ่ะ
ชอบ มัน ฟินเวอร์
โอ้โหดูน้ำหยด
เอาจริงๆนะอยู่บ้านนอกเนี่ยได้ตากฝนเนี่ยมันสุดยอดนะ ผมชอบมากเลยนะ
ชอบตากฝนค่ะ
ชอบตากฝน มันรู้สึกมีความสุขดีอะ คือเป็นชาวนาเห็นฝนตกเนี่ยโอ้โห มีความสุข ชาวนาเห็น ดินแตกและแหงก็มีแต่ความทุกข์
เอาละถือว่าเรียบร้อยแล้วกันนะ ไปแล้วค่ะ ฝนตกฝนตก เขาโฮมกันเด้อ <laughs>
ฝนหาแค่เองเคยตกดีกับบัดนี้ย่ำบ่ออกมาแล้วบ่ตกจักเที่ย
พอเรานอนอยู่ไม่ตกนะ พอเราลุกมาทำงานแล้วตก คือสร้างว่าจังสัน
พอเรานอนอยู่เราบ่ตกไปนี่แม่ไปบ่นั่นล่ะมาตก อ๋อยังว่าทำข้างพัก
เขาชอบเขาชอบให้เขา ทำไปเขาชอบ เขาชอบตากฝน ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาบน้ำทีเดียวไม่ต้องหมวกแล้วไม่ทันแล้วเปียกหมดแล้ว
ไหนหมวกอยู่ไหน
ไม่ทันแล้วเปียกหมดแล้ว เสร็จหรือยัง เอาละค่ะโอ้โห ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำเฉอะแฉะค่ะเปียกไปหมดเลยนะคะ โอ้เอา เห็นแต่เสื้อกับผ้าค้นไปสายละบานนี่ พ่อใหญ่กำภู พ่อใหญ่กำภู อาบน้ำแล้วบอ โอ้ยเสียงยัง อะไรมันป้องแป้งป้องแป้งอยู่เลยเนี่ย
อาบแล้วหิวข้าวแล้วมาดูข้าวข้าวไม่มีอีกโอ้ย
ข้าวไม่มี
ข้าวไม่มีข้าวไม่มีขาย
ตาย ตาย
ข้าวไม่มีไงก็ครึ่งหม้ออยู่นั่นน่ะ
ก็กินก่อนค่อยหุง
หุงก่อนค่อยกิน เดี๋ยวคนที่เขามาก็จะด่าเอาว่าเอาตัวรอดอะเนี่ย
จะรีบหุงมัน พี่กำภูก็กินไปก่อนได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ฮะ
ข้าวเก่ากินไปก่อน
ก็จะกินก็จะทำไข่เจียวกินไงแต่ว่าหุงเผื่อคนข้างหลังเขาด้วยไง เราก็คิดถึงคนอื่นไง
อ๋อ ว้าวให้เดาไข่เจียวแหนมแน่นอน
รู้ได้ไงอ่ะอันนี้มันด่วนที่สุดแล้วแล้วก็หิวข้าวนี่นะเมนูที่ไวที่สุดก็คือ
เพราะว่ามันมีไข่
ไข่เจียวแหนมนะฮะ
ระวังระวังระวังมันกระเด็น
เนี่ย ปั๊บนี่
ขออีกลูกหนึ่งได้ไหมฮะ
จะกินด้วยเหรอ
กินด้วยกินด้วย
ปั๊บนี่
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
แหนมชิ้นใหญ่มากนะ
ไหนคะ
ผมขอใช้3ชิ้นแล้วกัน
อือฮึ
นะฮะ
จริงๆใช้แค่อันเดียวก็พอ
ฮะ
แต่ถ้าอยากใส่เยอะๆก็เรียนเชิญ
บี้เลยนะครับบี้แหนมเลย บี้เลยเพราะว่า นี่ฮะ
มีหนังด้วยนะ
ยิ่งแหนมเปรี้ยวๆหน่อยยิ่งดีนะทำ
ไข่เจียวแหนม
ไข่เจียวแหนมเนี่ยต้องเปรี้ยวๆหน่อยถึงจะ แซ่บ เมื่อพร้อมแล้วก็จัดเลยครับ
เอาคือมาผสมกันละพ่อใหญ่
เอา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาผสมก่อนไม่ได้สูตรของผมไม่เหมือนใคร
จะคั่วแหนมก่อนเหรอ
ใช่
ทำจริง อันนี้ไม่เคยเห็น
ไม่เคย ผมไม่ทำอะไรที่มันง่ายหรอก
พี่เพชรเขาจะคั่วแหนมก่อน เพื่อเราเอามาทำไข่เจียว เคยเห็นไหม เคยเห็นไหม
แหนมก็จะได้สุกไง
มันมีวิธีการมากกว่านั้นง่ายกว่านั้น
เอ้ยไม่งั้นแหนมไม่สุก ไม่งั้นแหนมไม่สุกโอ้ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ทำไมตามใจเธอ
คอยเบิ่งคอยเบิ่ง
โอ้ยสั่งเห็ดไปถั่วไปถีบ
เนาะ
มันก็เสียเวลาเสียเปียงแก๊สส่วนตัวอาย
มันจะเสียเวลายังไง คุณรัชนี
เอาแล้วนี่น้ำมันคือใส่เนี่ย เอาก็อมน้ำมันสิคะคุณพี่ก็ไม่คั่วสดละคะ คั่วน้ำอะค่ะ คั่วแห้งนะ
ฮะ เอา แล้วมันจะหอมไหมล่ะคุณไปคั่วแห้งน่ะ
อะไรน้ำมันเชื่อมฉ่ำมาก กำภู ว่ากินมาได้คักๆเด้อวันนี้
เดี๋ยวอย่ามาแย่งกันกินกับผมก็แล้วกัน
มันจะอมน้ำมันเยอะสิ
คุณจะมาแย่งกันกินกันละกัน แต่จะบอกว่า ทำไมเขาคิดได้เนาะ เมื่อแหนมสุกแล้ว เราก็เท
ฮะ
ลงไปเลยนะฮะ
จริงดิ
จริง
จริงดิ อันนี้เขาเรียกคนปะคะหรือว่าเจียวคะ เฮ้ยแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็แล้วแต่
เออนี่ก็ไวดีเหมือนกันเนาะ <laughs> เออ มันอย่าคนอย่าคนให้มันเป็นแผ่นก่อน
ไม่แผ่นไม่ได้สิ
เอานี่ไข่คนนี่หว่า
ไข่คนแหนม
ตกลงเป็นไข่เจียวหรือไข่คนเอ้าพี่เพชร
นี่ ไข่คนแหนม
พี่โจ
คอยดูคอยดู
มันเป็นไข่คนจ้า เละไม่เป็นแผ่นละ
เจ้าทำไมไม่ใช้เทฟลอนมันจะได้ไม่ติดกันค่ะ
เทฟลอนก็มี เขาก็จะเอากระทะคั่วพริกนั่นแหละค่ะมาทำกับข้าว โอ้พะไงเอ้ยสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ไข่เจียวนะแบบนี้นะ อ้าวดูนะคะ นี่มันคือไข่คนนะคะไม่ใช่ไข่เจียวค่ะหรือคั่วไข่นั่นเอง ทำไรอ่ะแม่ครัวเพชร ใบชะพลู โอ้โอ้ระวังลื่นนะ อ๋อจะยำแหนม
อุ้ยตาย ยำแหนม
เราโชคดีมากเลยนะคะที่แม่ครัวเพชรมาทันเวลา <laughs>
เน่
เราจะไม่ต้องทนกินคั่วไข่
คั่วไข่ของผมเนี่ยคุณไปเอา น้ำพริกแจ่วบองกับกะปิแห้งน้ำพริกเผามาเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยคุณรัชนี
ไม่ไหว เดี๋ยวต้องเช็ด เนี่ยเอาไปชิดเกินไง แต่ละว่าหลังคาตรงเนี้ยมันสาดเนาะ
เปียกเม็ดเลย
มาคุณรัชนี กับข้าวอย่างเดียวแต่น้ำพริก4อย่าง กับข้าวอย่างเดียวน้ำพริก4อย่างไปได้ครับ อะไรบ้างฮะ
เออดีดีอย่างเงี้ยประหยัดดี
กะปิแห้งน้ำพริกกะปิแห้งน้ำพริกเผาของเรา
ไร้น้ำมัน
อันนี้แจ่วบองสุกแจ่วบองดิบ เท่านี้ก็ได้แล้วครับ และนี่ครับ อย่ามาแย่งกินเด้อพี่น้องเด้อ
แจ่วบองเราเนื้อละเอียดนะคะ
และนี่ครับ
FC หลายท่านอาจจะเคยกินแบบว่ามี เขาเรียกว่าอากากสมุนไพรกากใยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ปั่นละเอียดนะคะเอาอ่อนๆเลยนะหลายคนอาจจะไม่คุ้นกับความละเอียดละเอียดอย่างนี้นะ
แซ่บแท้
เอาอย่างก่อน
แซ่บจี๊ดนี่ไง น้ำพริกกะปิแห้งนี่ก่อนเลย นี่เลยครับ
เข้ากับไข่นะ
เข้ากันมาก
บ่หิวเนาะ
หิว
<laughs>
ตอนนี้หิว
นี่นะคะ อันนี้เป็นแจ่วบองดิบนะคะ จะเห็นว่าเนื้อละเอียดมากนะคะไม่มีก้างเลยเนาะ ก้างไม่มีเลย
ผมถึง
ส่วนนี้เป็นสุกนะคะ เป็นสุกเป็นสุกเถิด
อันนี้น้ำพริกเผา น้ำพริกเผานี่ของคู่กันกับแจ่วกับ
จ้า
พวกไข่เจียวอยู่แล้ว แต่นี้ผมหิวข้าวก็ไม่เน้นไข่เจียวแล้วไม่เน้นความสวยครับ เน้นอร่อยครับ
หิวแห้งเนาะ เบิ่งทรง
ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง
แซ่บด้วยพี่น้อง
หอมดอกผัก
มีน้ำพริกเราอ่ะ
กะแยงหินหิน
ก็แซ่บอย่างนี้ละ
ถ้าได้เจ้าเป็นผู้สา
อันนี้
วสิยกให้เป็นดาวกลางดิน
แจ่วบอง เข้าไป นี่
กินหลายขนาดมาก
หอดยามฝนตกริน
เอากินน้ำพริกให้มันหลากหลาย
ริน สิกอดยุพินให้กบเขียด
น้ำพริกที่หลากหลายชนิด ถึงบอกว่า
สิกอด
เอาติดขั้วไว้ครับติดขั้วไว้
เขียดอิจฉา
หอม หอมกรุ่น ลองแจ่วบองแบบดิบหน่อยสิ ลองแจ่วบองแบบดิบหน่อย นี่ เนื้อหอมละมุนจริง
แฟนๆเอ้ยโอเดนอแฟนๆเอ้ย แฟนเอ้ยบ่าวกำภูมาหอดแล้วบ่าวกำภูมาหอดแล้วมาเอาแนวมันไปไวมาเอาในมันไปวานมาเอาเบาบ้านบ้านไปไวถ้าห่วมหมอนลาเอ้ยลาเอ้ย แฟนเอ้ยบ่าวมาหามาหอดแล้วบ่าวมาหามาหอดแล้วอย่าสิแจวว่าเฮือใหญ่อย่าสิพายดอกเฮือพานขออาศัยไปนอนบ้านขอกินข้าวว่าห่วมผ้า ลาเอ้ยลาเอ้ย แฟนเอ้ยให้เหลือตนคนผู้ให้ให้เหลือตนคนผู้ให้อยากหาไผไปต้อนยาอยากหาคนเป็นเนื้อคู่อยู่ผู้เดียวมันอุดปูอยากมีสู่ว่าห่วมใจ ลาเอ้ยลาเอ้ย เดือนเจ็ดย่างเข้าเดือนแปด ป่วยออดแอดโตหอนเป็นไข้ อยากมีคนมารักษา